งานในบ้านเฮาทำบ่ได้เลย เฮาต้องฝืน ต้องเกาะเอาเจ้า เกาะ ก้อยเกาะผนัง ค่ะ ก้อยเกาะ เกาะ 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 เกาะไป
ค่ะ
ก่อน
พี่ต่ายคะ เป็นอะไรมาคะ
กำแรกนี่คืออาก๋านเริ่มแรกของเจ้านี่ มือเจ้าสั่น เจ้านั่งเย็บผ้าอยู่ดี มันจะ เจ้าลุกขึ้นปุ๊บนี่นะ หมุนนะเจ้า หมุนติ้ว ติ้ว ติ้วเลย
พี่ต่ายมีอาชีพก็คือต้องเย็บผ้าแล้วมันมีอุปสรรคต่อการทำงานของเรายังไงบ้างคะ
ใช่ คือมันทรงตั๋วบ่ได้เลยเจ้า ยอมรับว่ามันทรงตั๋วบ่ได้ คือก๋านนั่งของเจ้าน่ะ มันจะโคลงเคลง มันโหวงเหวงอะเจ้า มันเพิ่งบอกมาถึงว่า
เพราะฉะนั้นมันก็จะไปเย็บผ้าไม่ได้ด้วยเลย
บ่ได้เลยเจ้า คือหยุดเลย เนี่ยหยุด
ค่ะ
แต่มากิ๋นตั๋วเนี้ยเริ่มได้ฮับของวันตี้ 23 ตุลาตี้ผ่านมาเนี่ยเจ้า กิ๋นคืนนั้นเลยเจ้า เจ๊าวันตี้ 24 รู้สึกว่าสมองมันโล่งไปเลย คืนตี้ 24 กิ๋นเนี่ยเม็ดนึ่ง มาเจ๊าวันตี้ 25 ลุกมานั่งปุ๊บ เออ บ่มึนแล้วเฮ้ยเนาะ บ่มึนเลย
ค่ะ
ก็เลยลุกเตียวไปเลย บ่เกาะเลยเจ้า
ค่ะ
อยากหื้อบำรุงตั๋วเองอะเจ้า ก่อนตี้มันจะสายเกินไป เกิดเฮาเป๋นหยังขึ้นมาเนี่ย สุขภาพเฮาต้องสำคัญตี้สุด เจ้า เพราะอั้นจากคนตี้อยู่รอบข้างเฮาจะต้องมาดูแลเฮา ตัดสินใจ๋เลย โทรสั่งเลยเจ้า เจ้าการันตีได้เลยเจ้าว่ายูคอร์นี่ดีแต๊ๆ เจ้า